ผู้ที่เกิดปีเถาะ จะเป็นคนที่ตื่นตกใจง่ายลืมเร็ว จะจำได้เฉพาะแต่เรื่องที่เกี่ยวกับวิชาการหรือกฎเกณฑ์ต่างๆชอบเสาะแสวงหาของรับประทานแปลกๆไม่สนใจในเรื่องราวของผู้อื่น หมกมุ่นอยู่กับตนเองมักถูกสัตว์ทำร้ายหรือถูกจับกุมขังนะครับก็จะต้องระวังนะครับสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะนะครับผู้ที่เกิดปีเถาะนะครับก็ จะมีดาวนะตามหลักเลข7ตัวนะครับก็จะมีดาวพุธนะฮะดาวพุธเป็นมรณะนะครับ ก็จะทำให้เป็นคนที่มีความจำไม่ดีนะครับคิดการใดมักไม่เป็นไปตามที่คิดนะครับพูดจาไม่ค่อยดีนะครับ ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะครับหรือเสียชีวิตนะครับในเรื่องของอาหารการกินนะครับและในเรื่องของการถูกวางยาพิษนะครับ ไม่ระมัดระวังในสิ่งที่ผู้อื่นหยิบยื่นให้เชื่อใจคนง่ายนะครับเจ็บแล้วไม่จำ นะครับ มีปัญหากับระบบนะฮะย่อยอาหาร